เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นใช้บล็อกเดียวกับเหรียญปีศูนย์ห้านะครับ ราคานี่จะเบากว่าเยอะเลยนะครับ สามารถ เช่าบูชามา ศึกษาแล้วก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับ เพราะว่าด้านหน้านี่จะใช้บล็อกเดียวกับเหรียญปีศูนย์ห้านะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คราวนี้เรามาส่องกันดูนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นบล็อกเดียวกับเหรียญศูนย์ห้าก็ต้องเป็นใบหน้านี้ใบหน้าเดียวนะครับ นี่นะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึง แล้วก็มีเส้นสายฝนวิ่ง ทั่วทั้งพื้นเหรียญนะครับ ไข่ปลานะครับ ในส่วนของเม็ดที่ติดชัดนี่ก็จะกลม คมชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นสายฝน เส้นสายฝนบริเวณพื้นเหรียญนะครับ ตำหนินี่ก็จะเหมือนกับเหรียญศูนย์ห้าเลยนะครับ นี่เส้นข้าง เส้นข้างแขนนะครับ เส้นโค้งๆข้างแขน นี่แล้วก็เส้นใต้ศอกนะครับ นี่ไม้เอกของคำว่าพ่อนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่าง พอพานกับออ่างนะครับ นี่เหรียญนี้สวยนะครับ ถือเป็นสภาพสวยเลยครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นการแกะแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ ใช้ แกะเป็นยันห้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสังเกตที่ตัวอุณาโลมสามตัวนี้จะจะไม่ไม่คมนะครับ ลักษณะไม่คม พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ ตัวอักษรนะครับคมชัด ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นี่บล็อก บล็อกนิยมจะเป็นเลขสองฟันหนูนะครับ นี่ที่เป็นบริเวณที่มีสองขีดเล็กๆตรงกลางเลขสองนี่นะครับ เขาเรียกว่าเลขสองฟันหนูนะครับ นี่ นี่มีร่องรอยปั๊มการกระแทกของบล็อกนะครับ แบบนี้นี่แท้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ส สวยงามมากนะครับ ดูหูปิ้นนะครับ มีเนื้อเกินของการปิ้นของแบบธรรมชาตินะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็เป็นขอบปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่เบียดสิบพาร์ทแท้เลยนะครับ แบบนี้ เหรียญจะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ นี่ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากจะปั๊มมากินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ ราคาเล่นหานะครับ สภาพสวยๆ ช่วงชั่วโมงนี้ก็ต้องมี สวยๆเลยก็ต้องมี ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ทั้งสองฝ่าย